เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นไม้อายุได้18 ปี เขาเล่าว่า ตัวเขาเองเป็นเด็กบ้านแตก พ่อแม่แยกทางกัน ไม้เป็นลูกชายคนเดียว ก็เลยได้อยู่กับพ่อ แต่ที่ผ่านมาไม้เองก็มีเพียงแค่ป้าบัว พี่สาวของพ่อที่เป็นคนเลี้ยงดูเขาตั้งแต่เด็ก ป้าบัวไม่มีลูกจึงรับไม้มาเลี้ยงดู ส่วนสามีของป้าบัว ได้ยินข่าวว่าหนีป้าบัวไปบวชเป็นพระอยู่ที่วัดไหนสักแห่ง ตอนนั้นไม้ได้ย้ายเข้ามาเรียนหนังสือในตัวเมือง และต้องอาศัยอยู่กับพ่อ จนต้องห่างป้าบัวไป ก็ได้ติดต่อกันบ้างผ่านทางจดหมาย เพราะสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือมีราคาแพงมาก แต่ถึงอย่างไร ไม้เองก็เคารพป้าบัวเสมือนแม่ของเขาอีกคน ไม้บอกต่อไปว่าเขาจะกลับมาเยี่ยมป้าบัวที่บ้านนอกทุกครั้งเมื่อตอนปิดเทอม ครั้งนี้ก็เช่นกัน ไม้เดินทางกลับบ้านด้วยรถโดยสารประจำทาง ก่อนจะเหมาสำล้อต่อเข้าหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ไกลจากตัวเมืองหลายกิโล ขณะที่นั่งรถผ่าน ระแวกหมู่บ้านดูเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือถนนดินแดง ที่เวลารถวิ่งผ่านทีไร ก็มีฝุ่นตลบคลุ้งไปทั่วบริเวณ สำล้อจอดส่งไม้ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน บริเวณหน้าซุ้มประตูโขงที่ทำจากไม้ไผ่ ทำขึ้นอย่างง่ายๆติดชื่อหมู่บ้านไว้ข้างบน ซึ่งไม้เองก็จำได้ว่าเมื่อ3 เดือนก่อนยังไม่เคยเห็นมี แต่ที่ดูแปลกตาไปจากซุ้มประตูธรรมดาทั่วไปก็คือ ที่ฐานของซุ้มประตูโขงทั้งสองข้าง จะมีถาดของเซ่นไหว้คาวหวาน วางอยู่บนโต๊ะไม้ 2-3 ชิ้น พร้อมทั้งมีธูปปักไว้1ก้าน ไม้เองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก คิดว่ามันเป็นแค่ความเชื่องมงายของชาวบ้าน เขาจึงเดินเท้าต่อไปยังบ้านป้าบัว ด้วยการเดินตัดผ่านหมู่บ้าน ระหว่างทาง ไม้ได้เจอกับเพื่อนสมัยเด็ก ชื่อไอ้ยอด ยอดเดินเข้ามาทักทาย ไม้เองจึงหยุดพูดคุยกับเพื่อนเก่าที่จำกันได้ เป็นอย่างไรบ้างวะไอ้ไม้ ไม่ได้เห็นหัวเสียนาน เออ ข้าหรือก็ดี แล้วเอ็งล่ะเป็นยังไงบ้างวะยอด หลายปีผ่านไป เอ็งดูไม่เปลี่ยนเลยนะเว้ย เออ ข้าก็เรื่อยๆว่ะ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ข้าไปทำงานเป็นคนสวนมา เหรอวะ รายได้ดีไหมวะเอ็ง แบบนี้ต้องเลี้ยงเหล้าข้าสักโหลแล้ว ก็มาดิวะไอ้ไม้ ที่เดิมเป็นไง เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ไม้ไม่ได้ถามไถ่หาความต่อ เพราะอย่างไร เขาก็คงมีเวลาทั้งคืนเพื่อปลดสุรากับเพื่อนเก่าที่ห่างหายกันไปนาน หลังจากพูดคุยกับเพื่อนเสร็จเขามุ่งหน้าไปที่บ้านป้าบัวทันที ที่บ้านป้าบัวเป็นบ้านเดี่ยวที่ทำจากปูนทั้งหลัง รอบตัวบ้าน ล้อมรั้วมิดชิด ข้างในปูกระเบื้องและตีเพดานสูง จัดว่าเป็นบ้านของคนมีฐานะในระแวกนั้นก็ว่าได้ แต่บ้านของป้าบัวนั้นจะอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านมาสักหน่อย และระแวกนั้นก็ไม่ค่อยมีคนมาปลูกบ้านสักเท่าไหร่นัก เพราะเป็นที่ร้าง ซึ่งโชคดีที่มีถนนตัดผ่าน เมื่อไม้มาถึงบ้าน ป้าบัวก็ยืนรอรับอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว สวัสดีครับป้า มายืนรอผมเชียวเหรอ รู้ได้ยังไงว่าผมจะมา ถึงเอ็งไม่บอกป้าก็รู้ มามาเข้ามาในบ้านก่อน อาบน้ำอาบท่าซะ ไม้เดินเข้าบ้านตามป้าบัวไป แล้วจัดแจงข้าวของ กะว่าจะอยู่หลายวันในช่วงปิดเทอม พอตกเย็นไม้ขอตัวออกไปข้างนอก เขาบอกกับป้าบัวว่าจะไปกินเหล้าบ้านเพื่อน ป้าบัวก็ไม่ได้ท้วงติงอะไร เพียงแต่ขอให้ไม้มานั่งกินข้าวเย็นกับเธอเสียก่อน แต่ไม้ปฏิเสธ ก่อนจะขับมอเตอร์ไซคันโปรดของเขาออกไป ป้าบัวเป็นคนเก็บรักษาของทุกอย่างไว้อย่างดี ไม้เองก็รู้สึกได้ถึงความรักและความห่วงใยจากป้าบัว ขณะที่ไม้กำลังเดินทางไปบ้านยอดที่อยู่นอกหมู่บ้านนั้น เขาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาที่ประตูซุ้มไม้ไผ่อีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นช่วงหัวค่ำตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว แถมยังมองเห็นของเซ่นไหว้ที่มีคนเอามาวางไว้อีก มันทำให้ไม้รู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบพิกล เมื่อไม้มาถึงบ้านยอด ก็พบว่ายอดนั้น จัดเตรียมสุราอาหารไว้อย่างเพียบพร้อม และเริ่มดื่มกินกันตามประสาคนหนุ่ม ในวงเล่านั้น เราคุยกันหลายเรื่องมาก จนยอดถามคำถามหนึ่งขึ้นมา ซึ่งคำถามนั้น ทำให้ไม้เกือบส่างเมาเลยทีเดียว ไอ้ไม้ ข้าได้ยินเขาล่ำลือกันว่า หมู่บ้านเรามีผีเปรตตรงซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้าน เอ็งว่าจริงไหมวะ เปรตเหรอวะ เอ็งเอาอะไรมาพูด ด้วยความที่ไม้เองเป็นคนกลัวผี จึงพยายามชวนยอดให้คุยเรื่องอื่นแทน แต่อีกฝ่ายก็ยังดึงดันที่จะเล่าต่อ ข้าได้ยินผู้ใหญ่เขาเล่ากันว่ะ นี่ก็เพิ่งตั้งซุ้มได้3 เดือน มีพวกไปลองของแล้วเจอดีกันมาเต็มๆ เห็นว่าเป็นเปรตเฝ้าซุ้มประตูเชียวนะเว้ย ของแบบนั้นมันจะไปมีได้ยังไงวะ เอ็งพูดอะไรไร้สาระ ยอดเองก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆ คงเพราะเห็นหน้าของไม้ตอนนั้น ถอดสีซีดเป็นไก่ต้ม จนเวลาล่วงเลยมาถึง 2:00 เศษๆไม้รู้ว่าตัวเองนั้นเริ่มไม่ไหวแล้ว จึงบอกยอดว่าจะขอตัวกลับก่อน แต่ยอดนั้น ขอให้ไม้อยู่ค้างที่บ้านสักคืน เพราะมันก็มืดค่ำแล้ว แถมยังเมากันทั้งคู่ ขับรถกลับในสภาพนี้มันอันตราย แต่ถึงยอดจะรั้งยังไง ไม้ก็ยังยืนยันที่จะกลับ ยอดจึงอาสามาส่งไม้ที่ทางเข้าหมู่บ้าน ก่อนจะวนรถกลับ ไม้เริ่มใจคอไม่ดี รู้สึกวิววิวในลำไส้เมื่อคิดถึงเรื่องที่ยอดเล่า เขากำลังจะขี่รถผ่านซุ้มประตูโขง แต่เพราะฤทธิ์สุรา ไม้จึงต้องจอดรถ แล้วเดินเซลงไปข้างทาง ก่อนที่จะอ้วกออกมาจนหมดไส้หมดพุง ไม้เดินกลับขึ้นรถ พร้อมขับออกไปอย่างช้าๆ เขาลอดผ่านซุ้มประตูมาด้วยความรู้สึกเดิมเหมือนตอนหัวค่ำ ข้างหน้ามีแสงไฟเล็กน้อยจากหน้าบ้านของคนแถวนั้น ทำให้ไม้มองเห็นแขนตัวเอง ที่เปื้อนอ้วกเป็นทางยาวอาบไปจนถึงข้อศอก ไม้เริ่มขี่รถห่างออกมาจากซุ้มประตูเล็กน้อย เขาได้เหลือบมองกระจกข้างอย่างไม่ตั้งใจ ภาพแรกในขณะที่สายตากำลังเบลอๆ เขาเห็นเพียงแค่ซุ้มประตูไม้ไผ่ธรรมดา แต่พอเริ่มไกลออกมาอีกนิด จนภาพในกระจกกว้างขึ้น เขาเห็นอะไรบางอย่าง ที่มีรูปร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาล มีแขนยาวลากถึงพื้น มือขนาดใหญ่ มีนิ้วมือแผ่กว้างออกไปคล้ายกับใบตาล ตอนนี้ ไม้เกร็งจนตัวสั่น ขนลุกไปทั้งตัว ก่อนที่มือข้างที่บิดคันเร่งจะอ่อนแรงลง เขาแทบจะล้มลงตรงนั้น เพราะเห็นการเคลื่อนไหวของไอ้สิ่งนั้น มันกระโดดลงมาคลานกับพื้น ใช้แขนยันตัวไว้ แล้วก้มหน้าลงมาที่พื้นดิน ร่างนั้นกำลังเลียกินอ้วกของไม้ที่อยู่ตามพื้นดิน ไม้ได้อธิบายลักษณะของร่างนั้นว่า เป็นร่างกายที่สูงใหญ่ ผิวหนังเหี่ยวย่นและหย่อนยาน บนหัวของเจ้าสิ่งนั้น มีผมอยู่น้อยนิดแต่ว่ายาวรุงรังเหมือนเถาวัลย์ ไม้มองดูมัน ขณะที่เขาพยายามเคลื่อนไหวตัวให้น้อยที่สุด แต่คุณพระคุณเจ้า เหมือนมันเองก็รู้ว่าไม้กำลังมองมันอยู่ เปรตตนนั้น คลานสี่ขาตรงมาทางไม้ด้วยความรวดเร็ว นาทีนั้น ไม้บิดคันเร่งเต็มสปีดแบบไม่คิดชีวิต และส่างเมาทันที ไม้บอกว่าตอนนั้น เขาแทบไม่ได้หายใจ เขาหรี่ตาขับรถเพื่อมองทางเพียงเล็กน้อย พอได้ประคองไม่ให้รถล้ม หลังของเขาเหยียดตึงเกร็งไปจนถึงหน้าแข้ง ในที่สุด ไม้ก็ได้ปล่อยมือที่กุมคันเร่งจนข้อมือเขียวออก ทิ้งรถสุดรักสุดหวงลงข้างทาง แล้ววิ่งแบบไม่หันกลับมามองข้างหลังอีกเลยจนถึงบ้าน ไม้หายใจหอบที เฮ้อ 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 เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น อะไรมันจะใหญ่โตขนาดนั้น ไม้กลับมาแล้วเหรอ เสียงของป้าบัวทำให้ไม้ถึงกับสะดุ้ง ไปทำอะไรมาล่ะลูก หน้าตื่นมาเชียว ดูสิ เหงื่อแตกซก ผมคือ ที่ประตูไผ่หน้าหมู่บ้าน อะไรเหรอลูก ป้าบัวมองหน้าไม้ด้วยความสงสัย ไม้หยุดคิดแล้วตัดสินใจไม่เล่าต่อ บอกกับป้าบัวไปว่า ถูกหมาบ้านกำนันไล่กัดยางรถ ป้าบัวหัวเราะหน่อยๆ ก่อนจะเดินเข้ามาหาหลานอย่างช้าๆ ไม่รู้ว่าทำไม ไม้ถึงรู้สึกเย็นๆเมื่อป้าบัวเดินเข้ามากอด ไม่เป็นไรหรอกลูก ป้าละเป็นห่วงแกแทบแย่ กลัวว่าไม้จะเป็นอะไรไป ครับป้า ไม้ตอบไปแบบเสียงสั่นๆ ตอนนี้ร่างของเขา รู้สึกหนัก และเหนื่อยจนขาเริ่มอ่อนแรงลง มาทางนี้กับป้าหน่อย ป้ามีอะไรจะให้ดู ไม้เดินตามหลังป้าบัวไปอย่างว่าง่าย จนมาหยุดที่ห้องครัว ป้าบัวหันมาพูดกับไม้ว่า ในตู้เย็นนี้ มีสมบัติของป้าอยู่ เอ็งอยากจะเอาไปทำอะไรก็ตามใจ อยากเอาไปตั้งตัวก็ตามสบายนะลูก ตอนนั้น ไม้เองก็รู้สึกมึนงงและแปลกใจ คิดว่าป้าบัวอาจจะล้อเล่นเท่านั้น ขอบคุณครับป้า ว่าแต่ป้ายังไม่นอนอีกเหรอครับ ยัง ป้ายังไม่ได้นอนเลย ป้าหิวนะ ก็เลยลงมาหาอะไรกิน อ๋อครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ มีอีกอย่างหนึ่ง ป้าบัวพูดต่อ ในขณะที่ไม้กำลังเดินไปข้างหน้าไม่ได้หันกลับมามอง ป้าขอบใจไม้มากเลยนะ ที่ทำให้ป้าอิ่มท้อง ของหวานของคาวพวกนั้น ป้ากินไม่ได้เลย ครับป้า ไม้อมยิ้ม แต่เมื่อเขาคิดทบทวนในคำพูดนั้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ ขนแขนของไม้ก็ลุกตั้งชัน ไม้กลับมาหาป้าบัวอีกครั้ง แต่ตอนนี้ ป้าบัวแกได้หายตัวไปเสียแล้ว ทิ้งไว้แต่เสียงหัวเราะ ที่ดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน ไม้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนเช้า ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมาอยู่ที่วัดได้อย่างไร ตามเนื้อตัวเขามีสายสิญจน์พันเอาไว้ มองไปรอบๆก็เห็นทั้งพระอาวุโส และลุงผู้ใหญ่บ้าน พร้อมกับชาวบ้านบางส่วนที่กำลังนั่งมองมาที่เขา ผู้ใหญ่ครับ ผมมาอยู่ที่วัดนี้ได้ยังไง ไอ้ไม้ เอ็งจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลยเหรอวะ ผู้ใหญ่บ้านกล่าว ไม้บอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกมึนหัวมาก แต่จำได้ลางๆว่าตัวเองวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้ทั้งคืน แล้วอยู่ๆไม้ก็คิดออก เท่านั้นแหละครับ ขนแขนของเขา ลุกตั้งชันขึ้นมาอีกครั้ง เปรต เมื่อคืนเปรตที่ประตูโขงมันหลอกผม แล้วป้าของผม ป้าผมละลุง เอ็งหมายถึงแม่บัวน่ะเหรอ นี่เอ็งยังไม่รู้เลยใช่ไหม ว่าป้าเอ็งเขาเสียมาได้3 วันแล้ว ไม้ส่ายหัวไปมาพร้อมกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ เขาปฏิเสธที่จะรับรู้ว่าป้าของเขาได้ตายไปแล้ว ลุงผู้ใหญ่บอกว่า ไม่รู้ว่าไม้ไปรู้ไปเห็นอะไรมา แต่แม่บัวแกตายไปแล้วจริงๆมะเร็งกินถึงกระดูก จนป้าบัวแกนอนป่วยมาเป็นอาทิตย์ แกไม่ยอมไปรักษา จนชาวบ้านเข้าไปเห็น แม่บัวแกก็หมดกรรมไปแล้ว ทางผู้ใหญ่เองก็ติดต่อญาติไม่ได้ ก็เลยถือเป็นหน้าที่ของหมู่บ้าน จัดงานศพให้แก ชาวบ้านหลายคนที่มาเฝ้าดูอาการ ก็สงสัยและถามออกมาว่า ไม้เองกลับบ้านมาตอนไหน ทำไมชาวบ้านถึงไม่เห็น ไม้ก็บอกว่าเขาเพิ่งกลับมาเมื่อวาน แต่ก็แปลก ที่เขาเห็นยอดคนเดียวในหมู่บ้าน เลยคิดว่าคงมีงานวัด และที่ป้าบัวมาปรากฏตัวให้ไม้เห็นที่บ้าน ก็คงเป็นเพราะห่วงไม้ ไม่คิดจะทำอันตรายใดๆไม้เองก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านมาเยี่ยมป้าและรู้สึกผิดมาก ไม้ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าป้าป่วยเป็นมะเร็ง ลุงผู้ใหญ่เห็นไม้เงียบไปนาน จึงพูดขึ้นว่า มันไม่ใช่ความผิดของเองหรอกไอ้ไม้ คนเราไม่รู้วันเกิดวันตาย แม่บัวแกคงไปสบายแล้ว แต่ลุง ผมเห็นเปรต แล้วป้าผมก็เป็น เปรตที่ประตูโขงนั่น ทุกคนมองหน้ากันเหมือนรู้กันเป็นในๆจนในที่สุด ลุงผู้ใหญ่ก็พูดขึ้นอีก ที่แม่บัวแกกลายเป็นเปรต มันก็เพราะกรรมของแก อย่าหาว่าลุงพูดเสียเสียหายหายให้คนตายเลยนะ ชาวบ้านระแวกนี้ เขารู้กันดีว่าป้าเองเป็นคนยังไง แล้วชาวบ้านอีกคนที่มาดูอาการก็พูดเสริมอีกว่า เองจะเชื่อพวกข้าหรือไม่ก็ได้นะไอ้ไม้ แต่ป้าของเองน่ะ เขาเป็นคนทานบุญปนบาป ให้ทานพระเจ้า แต่ก็พูดว่าพระเสียเสียหายหาย ชอบเปรียบพระบิณฑบาตเป็นหมูหมาขอเศษข้าวคนกิน จนได้รับความอับอาย แกชอบพูดแบบนี้เป็นประจำ ทีแรกที่ได้ฟัง ไม้เองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าป้าบัวที่ใจดีกับเขา เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก จะเป็นคนอย่างที่ชาวบ้านว่า แต่หลายปากว่าสิบตาเห็น ไม้ก็คงต้องทำใจรับให้ได้ ทุกคนที่มาดูอาการของไม้ คิดเห็นตรงกันว่า เปรตตนนั้นคือป้าของไม้จริงๆ แต่ด้วยผลบุญที่แกทำบุญให้ทาน ก็ส่งผลให้ป้าบัว กลายเป็นเปรตที่คอยเฝ้าซุ้มประตูโขง แทนเปรตอีกตนที่หมดกรรมไปแล้ว เขาคงจะเลือกตัวแทนกันไว้แล้วนั่นแหละ ไม้ร้องไห้ไม่หยุด เขานึกถึงเงินที่ป้าเก็บไว้ และคำพูดทั้งหมดของป้าบัว แกคงอยากจะเก็บไว้ให้ไม้จริงๆ เพราะป้าบัว แกรักไม้มาก เหมือนลูกในไส้ของแก หลังจากวันนั้น ไม้ก็ได้แบ่งเงินออกมาบางส่วน เพื่อทำบุญใหญ่ให้แก่เปรตซุ้มประตูโขงนั่น แล้วเอาเงินส่วนที่เหลือ กลับไปเป็นทุนเรียนต่อ จนทุกวันนี้ เมื่อเขากลับมาที่หมู่บ้านนั้นทีไร ไม้ก็จะแวะไปบอกกล่าว กับป้าบัวของเขาอยู่เสมอ